สบายดีสวัสดีเนาะทุกคน มื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องบ่าวสอนพาเลาะอีกแล้วเนาะ มื้อนี้บ่าวสอนก็ สิไปเซอร์ไพรส์สาวไลเนาะทุกคน เพราะว่ามื้อนี้ก็เป็น วันเกิดของสาวไลเลยเนาะ ฝนก็ตกเนาะพ่อแม่พี่น้องทุกแบบว่ามื้อนี้ฮะ ฝนแบบว่าตกรินน่ะเนาะ สาวไลก็ บ่ทันเลิกเวียกซ้ำเนาะ เพิ่นเลิกก็ประมาณ แปดโมงปลายหรือว่าถ้า ไทยก็สิเป็นแบบว่า สองทุ่มเนาะทุกคน ประมาณสองทุ่มอ่า ยี่สิบหรือว่ายี่สิบนาทีนี่แหละเนาะ บ่าวสอนก็สิท่าเพิ่นมาก่อนเนาะเพราะว่า เพิ่นก็บ่รู้ว่าบ่าวสอน ซื้อเค้กเนาะเพราะว่าบ่าวสอนก็ได้ซื้อไว้ตั้งแต่ มื้อนั้นแหละเนาะทุกคนมื้อหลังอะเนาะเพราะว่าบ่าวสอนก็ คาเวียกอะเนาะบ่าวสอนก็เลยว่า ซื้อไว้ก่อนเนาะทุกคน แบบว่าซื้อมาเชื่องไว้ก่อนเนาะ สไลด์ก็ ยังบ่ทันมาซ้ำเนาะตอนนี้ก็ เพิ่นก็ยังบ่รู้ว่าบ่าวสอนซื้อเค้กเนาะ จักหน่อยบ่าวสอนก็สิลงไปเรือนลุ่มแหล้วเนาะ บ่รู้ว่าเพิ่น สิเว้าไปได้เนาะ ความรู้สึกของเพิ่นน่ะนะเพราะว่า เพิ่นก็ยังบ่เคยได้เค้กจักเทื่อเนาะทุกคน บ่าวสอนก็บ่เคยซื้อจักเทื่อเนาะบ่าวสอนก็ได้เป็นครั้งแรกเนาะ บ่าวสอนก็สิซื้อให้หลานนี่แหละเนาะทุกคน ไปเบิ่งนำกันเลยเนาะว่าสิเป็นแนวใดเนาะ ตอนนี้บ่าวสอนก็ลงมาลุ่มแล้วเนาะทุกคน เค้กก็ สิเชื่องไว้แถวนี้แหละเนาะ เพราะว่า หน้าเค้กก็สิประมาณนี้แหละเนาะ สไลด์ก็บ่ทันมาซ้ำเนาะทุกคน อายุเพิ่นก็บ่าวสอนก็แบบว่ากะเอาเนาะ บ่าวสอนก็ใส่ยี่สิบปีเลยเนาะ <laughs> แต่ว่าตอนนี้ก็ยังบ่ทันแบบว่า อันนั้นไว้เนาะ เพราะว่าเทียนนี่นี่ก็มีแหละเนาะ แล้วก็อายุเนาะ บ่าวสอนก็บ่รู้ว่าเลาจักปีเนาะ บ่าวสอนก็ มีแต่ว่าซื้อเค้กไว้แหละเนาะ แต่มื้อวานพู้นแหละเนาะทุกคน บ่าวสอนก็ได้แชตหาเพิ่นแหล้วเนาะเพิ่นบ่รู้ว่าบ่าวสอน ซื้อเค้กมาเนาะทุกคน เพิ่นว่ากำลังเลิกเวียกเนาะบ่รู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังกินแหน่มื้อนี้ ถ้าสไลด์มาแล้วก็ค่อยเบิ่งนำกันเนาะ ว่าสิเป็นแนวใดต่อ ตอนนี้ก็สาวไร่กับสาวไม้ก็ใกล้สิมาแล้วเนาะทุกคน ตอนนี้ก็ประมาณ สองทุ่มแล้วเนาะ สองทุ่มกว่าแล้วเนาะ จักหน่อยเพิ่นก็มาบ่าวสอนก็สิโทรถามเพิ่นก่อนเนาะว่า เพิ่นฮอดไสแล้วเนาะ บ่าวสอนก็สิโทรหาเพิ่นก่อนเนาะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นฮอดไสเนาะทุกคน เพราะว่ามื้อนี้ฝนก็ตกแหน่เนาะ บ่าวสอนก็สิโทรหาหลานก่อนเนาะ เอาโทรศัพท์อ่าแม่เพิ่นแหละเนาะโทรทุกคน บ่ฮู้ว่า <laughs> สิโทรปิดติดบ่เนาะทุกคน เพราะว่าบางทีย้านฟ้าดังเนาะ เพิ่นก็น่าจะ ขี่รถมาเนาะบ่าวสอนก็สิโทรเบิ่งก่อนเนาะ นี่ก็ ติดแล้วเนาะทุกคน ฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮอดไสแล้วนาง
ตอนนี้กำลังสิลงรถกำลังย่างเข้าในเฮือน
บ่
แม่น
ฝนตกแรงบ่อยู่พุ่นน่ะ
ตาแห้งเติบอยู่แหละ พิษณุอ่ะ
ประมาณจักนาทีฮอดเรือนนี่
ประมาณ สองสามนาทีก็ฮอดแล้วย่างเข้ามาแล้ว
อ๋อ ถ้ากินข้าวนำว่าวันเกิดจั่งใดล่ะ
อืมโอเคจั่งใดเราก็ฮอด
อ๋อ เท่านี้ล่ะซะ
อันนี้แหละ
สาวไร่ก็ กำลังมาเนาะทุกคน จักหน่อยเพิ่นก็ว่าเพิ่นฮอดแล้วเนาะรถก็กำลังสิจอดแล้วเนาะ บ่าวสอนก็ สิถ่ายให้เบิ่งตอนเพิ่นมาเนาะ เพราะว่าบ่าวสอนก็บ่ได้บอกเพิ่นว่า ว่าซื้อเค้กมาเนาะทุกคน เพราะว่าสิเซอร์ไพรส์เพิ่นเนาะมื้อนี้ บ่าวสอนก็ <laughs> แบบว่าบ่เคย เซอร์ไพรส์ให้หลานเนาะหรือว่าน้องจักเทื่อเนาะทุกคน เป็นครั้งแรกของบ่าวสอนเนาะ ถ้าเบิ่งนำกันเลยเนาะว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ ตอนนี้ก็ถ้าเบิ่งเพิ่นมาก่อนเนาะ เบิ่งนำกันเลยเนาะทุกคนว่าสิเป็นจั่งใด ตอนนี้บ่าวสอนก็ท่าสาวไลกับสาวไหมมาเนาะทุกคน <coughs> เพราะว่าเพิ่นก็กำลังย่างเข้ามาเนาะตอนบ่าวสอนโทรถาม เพิ่นก็ น่าจะใกล้สิฮอดแล้วเนาะทุกคน ก็สิโดนแหน่จักหน่อยเนาะเพราะว่าจากทางมานี่ก็ไกลเติบอยู่เนาะเพราะว่าฝนก็ตกแหน่เนาะทุกคน บ่าวสอนคิดว่าเพิ่นก็น่าจะแบบว่าใกล้จะฮอดแล้วเนาะถ้าจักหน่อยหนึ่งเพิ่นก็น่าจะฮอดเนาะได้ยินเสียงหมาเห่าหยังเพิ่นน่าจะมาฮอดเนาะทุกคนน่าจะใกล้จะฮอดแล้วล่ะตอนนี้บ่าวสอนก็ตั้งกล้องไว้เนาะทุกคนเอาคือมาอันนั้นแท้มาดึกแต่มื้อนี้
เฮ็ดโอเด้มันนี้ก็เลยมาเด้อ
มา
เพราะว่าทิศนี้หาเพิ่นสิโอว่าทิศก็เลยมาเด้อก็สมัยฝนก็ตกความแห้งมีแต่ขี้ตุ่มลุยมา
สิเฮ็ดหยังล่ะกินแลงมื้อนี้
โอ้โหคือกันแม่เฮ็ดหยังกินแรงมื้อนี้
ต้มอึ่ง
ต้มอึ่งต้มหอยต้มอึ่งต้มหอยมันเป็นตาแซ่บนะแม่
ฝนตกบ่เสียงบ่แรง
วันเกิดกินหยังน้อมื้อนี้เนาะ
โอ้โหคือกันจะกินหยังมื้อนี้
เพิ่นก็เลิกค่ำเนาะทุกคน
แม่นเลิกค่ำ
เพราะว่าตอนนี้ก็สองทุ่มปลายเนาะตอนนี้ทุกคนบ่าวสอนก็มาเฮือนเอื้อยแล้วเนาะเพราะว่าสิเซอร์ไพรส์สาวไลเนาะมื้อนี้เนาะหลานบ่าวสอนน่ะเนาะหน้าตาเค้กก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนเพราะว่าบ่าวสอนก็สิเอาเทียนใส่ก่อนเนาะเพราะว่าสิเตรียมแบบว่าไปจุดเทียนอยู่พู้นเนาะทุกคนเพื่อว่าบ่ให้สาวไลรู้เนาะโอ้ยเสียบหม้องใดเนาะทุกคน <laughs> บ่าวสอนก็บ่เคยอันนั้นจักเทื่อเนาะสิเสียบประมาณนี้เนาะตอนนี้ก็สิใส่อายุเพิ่นเนาะบ่าวสอนก็กะเอาเนาะทุกคนเพราะว่าบ่าวสอนก็บ่รู้ว่าเพิ่นอายุจักปีเนาะ โอ้ยเขาน่าจะ เพิ่นน่าจะเอา <laughs> ให้ผิดนะทุกคน เพิ่นเอาเลขห้าให้เนาะบ่แม่นเลขสอง ปกติอ่าประมาณบ่าวสอนประมาณไว้ว่า ยี่สิบปีเลยเนาะ แต่นี่เป็นห้าสิบนะทุกคน เพิ่นเอาให้บ่ถูกอะเนาะ เฮ็ดในเนาบัดนี้ บ่าวสอนก็ บ่าวสอนก็สิบ่ใส่เนาะทุกคนเพราะว่าเพิ่นเอา ตัวเลขให้ผิดเนาะเพราะว่าตัวนี้มัน เลขห้าเนาะทุกคน บ่าวสอนก็สิบ่ขอใส่เนาะเพราะว่า <laughs> อายุเพิ่นก็บ่น่าสิฮอดห้าสิบเนาะเพราะว่าบ่าวสอนก็ยังบ่ฮอดเนาะทุกคน บ่าวสอนก็สิเอาแบบว่า ส่ำนี้พอเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าจั่งค่อยไปถามเพิ่นคืนเนาะ สิเก็บไว้ก่อนเนาะตัวนี้ บ่าวสอนก็ซื้อมาก็บ่ได้เบิ่งคิดว่าเพิ่นเอาให้ถูกเนาะทุกคน บ่าวสอนก็สิไปไต่อยู่พุ่นเนาะ เพราะว่าไปดี ตอนนี้ก็เราก็ไปกันเลยเนาะทุกคน ก็สิอยากเปื้อนแหน่จักหน่อยเนาะเพราะว่า ฝนตกเนาะ มันก็สิตกนี่เด้อครับ เพราะว่าเรือนเอื้อยกับบ่อนเรือนสาลายก็ไกลเติบอยู่เนาะ ที่ว่าไกลก็บ่ไกลแต่ว่ามันเปียก ตอนนี้บ่าวสอนก็มาฮอดแล้วเนาะทุกคน บ่าวสอนก็สิเข้าไปรับไต้ เทียนอยู่ข้างในเนาะเพิ่นก็กำลังกินข้าวอยู่เนาะ
ตอนเนาะ ตายยังไปได้ โอเค โอเคที่ที่ โอ้สองคนไอ้วัน
เทียนก็จะมามือนะทุกคน ตอนนี้บ่าวสอนก็สิไปเซอร์ไพรส์เพิ่นเนาะทุกคน เพราะว่าบ่าวสอนก็ได้ไต่เทียนแล้วเนาะ อายุบ่าวสอนก็ได้ดัดเอาเนาะทุกคน ไปเลยเนาะ
มาแล้ว
ไฟคือดับ
ทำไมกำลังกินข้าว Happy birthday to you <laughs> สมัยก็เป็น Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อธิษฐาน
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to
ตื่น
เลย
อธิษฐานเอาเด้ออยากได้
เต้นเนาะ
ผู้ห้องเป๊กกับบุญถือ
หยังไงอธิษฐานเอาเนาะ
กำลังกินข้าว
ตบมือ
คนห้องเพลงกับห้องบุญถือเนาะ
ก็ว่าอยู่ไผคือดับว่ากำลังกินข้าว
ว่าให้ไว้รับนะ
อืมคือว่าไผบ่ได้ดับ
เปิดไฟนะ
เห็นกูนี่กูตักกินเลยแหละกูที่บ่ได้เทศแล้วกู
ตอนนี้สาวไล่ก็ฮู้เลยเนาะว่าบ่าวสอนซื้อเค้กมาเซอร์ไพรส์เพิ่นเนาะ ตอนนี้บ่าวสอนก็สิให้เจ้าของวันเกิดแบบว่าตัดเค้กเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่าวสอนก็ลืมเอามีดกับอันน้ำบ่วงที่ว่าเพิ่นเอาให้มานำเนาะ บ่าวสอนก็เลยว่าให้เอามีดเฮ็ดกินนี่เนาะทุกคน <laughs> แล้วก็บ่วงนี่นะ <laughs> ตัดเค้กเลย
ก็ลืม ลมลงก่อน
เพิ่นก็กำลังกินข้าวเนาะทุกคน เพราะว่าอีกอย่างก็ฝนก็ตกแน่เนาะมื้อนี้เนาะ
เอาแก้ข้างนี้ละ
ฮะ
แก้ข้างนี้ลงเออ
อุ๊ย
เออแก้ข้างนี้
ถือเค้กก่อน
ออกข้างนี้เออ
พาแตะแกะแบบ
ดีใจ
ดีใจแฮงเนาะก็ตื่นเต้นแหน่จังหน่อยเนาะเพราะว่าซาไลกะ แบบบ่เคยมีไผแบบมาเซอร์ไพรส์แบบนี้จักเทื่อเนาะแต่ละปีแต่ว่าปีนี้สิเป็นปีแรกนะก็แบบโอ้ตื่นเต้นแฮง มือจนถือเค้ก
มื้อนี้ก็แบบว่าเฮ็ดน้อยๆเนาะทุกคนเพราะว่าเฮ็ดในครอบครัวบ่าวสอนเองแหละเนาะ ก็มีเอื้อยมีน้องแล้วก็ พ่อกับแม่เนาะ
งามเนาะเค้กนี่เนาะซื้อหั่นใดนี่ฮะ
เพราะว่าหลานกับอาเพิ่นก็ บ่ได้ลงมาซ้ำเนาะ
เสร็จแล้วปาร์ตี้
ซื้ออยู่ เซโน
อืม
ตอนนี้สาวไลก็กำลังปาดเค้กอยู่เนาะทุกคน
งามเนาะเขาเฮ็ดเป็นตากินนะเลย
เพิ่นเอาเลขให้ก็เอาเลขผิดเนาะทุกคนเอาเลขห้ากับเลขศูนย์เนาะบ่าวสอนก็เลยว่าแบบว่า ตัดก่อนออกเนาะเฮ็ดแบบว่าปิ้นเป็นเลขสองเนาะทุกคนบ่าวสอนก็บ่ได้เสียบไว้เนาะเพราะว่า เอานอนแบบไว้เลยเนาะ สไลด์อายุจักปีแล้วสไลด์
อายุฮะ สิบเก้าปี
อ่าบ่าวสอนก็กะเกือบถูกเนาะทุกคน บ่าวสอนคิดว่าซาวเนาะ บ่าวสอนก็เลยว่าเอาซาวไว้ก่อน
อย่างเขาเศร้า
<laughs> เอาให้แม่
อันนี้ เอาพอ
ปะให้เกิดมีเด้อ
นี่ปะนี่
หลานเพิ่นก็นอนอยู่เนาะทุกคนเพราะว่า
นอน
ดึกเนาะหลานน้อยก็นอนอยู่ ก็มีแต่บ่าวสอนกับน้องแล้วก็นี่แหละ
เด้อมีเนยไทยนะ
หกเจ็ดคนนี่เนาะทุกคน
มีเป็น
เห็ดจะมาถือ ตื่นเต้นโคตรมาก อย่างหก เลยเนาะ แต่หก
เอาอีกจาน
งานดาจานได้ ใส่
เจ้าของวันเกิดเนาะ
เจ้าของวันเกิดวันเกิดก็ขอไส้
เป็นวันเพิ่นดิ
เป็นวันของเขาไล่มันก็ขอไส้หน่อยนึง
กินเบิ่งดูแซ่บอยู่บ่เค้กน่ะ
แซ่บอยู่
จะดูแล
บ่าวสอนก็ยังบ่ทันได้ชิมเนาะทุกคน
ทำไมก็กินได้
ตอนนี้ทุกคนสาวไล่ก็ได้ตัดเค้กแล้วแหละเนาะบ่าวสอนก็สิถามความรู้สึกเพิ่นว่า เป็นจั่งใดเนาะทุกคน ความรู้สึกเป็นจั่งใดเนาะสาวไล่ที่ว่าบ่าวสอนซื้อเค้กมาเซอร์ไพรส์มื้อนี้เนาะ
ความรู้สึกมื้อนี้บ่กะ ตื่นเต้นจังหน่อยเนาะเพราะว่าสาวไล่กะสิได้เค้กนี่กะเป็นเทื่อแรกและก็เทื่อทำอิฐของวันเกิดของสาวไล่เลยเนาะ กะรู้สึกดีใจและกะภูมิใจแบบเว้าหยังก็จนบ่ออกเนาะขนาดสาวไล่ตัดเค้กมื้อนี้ <laughs> สาวไล่แบบตื่นเต้นแฮงมือสาวไล่จนไปถูฮอตเค้ก
เนาะ
<laughs> จนถูฮอตเค้ก
เป็นจั่งใดรสชาติเค้กแซ่บอยู่บ่
กะ แซ่บ แซ่บแล้วก็เพิ่นก็เฮ็ดหน้าตาเค้กนี่ก็งามเนาะ
เพราะว่าเค้กก็ซื้อมาจากเซโนเนาะทุกคนที่ว่าบ่าวสอนไปซื้อมานั้นเนาะก็ไกลจากบ้านก็ประมาณเจ็ดแปดหลักเนาะทุกคน
บ่สอนชิมแล้วบ่ชิมมึง แซ่บอยู่เด้
บ่าวสอนก็บ่ทันชิมเนาะทุกคนว่า ซื้อเค้ก เพิ่นตัดเด้อบ่าวสอนก็ยังบ่ทันได้ชิมเนาะว่าสิชิมเบิ่งว่าเป็นจั่งใดรสชาติ ก็โอเคเนาะทุกคน
อืมหน้าตาก็งามเนาะ
แซ่บอยู่เนาะ มาวันนี้บ่าวสอนก็ บ่มีหยังหลายเนาะทุกคนเพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นวันเกิดหลานเนาะ บ่าวสอนก็ก็เลยว่า อยากมาให้ ทุกคนเบิ่งนำกันเนาะว่า ความรู้สึกที่ว่า สาวไลนะรู้สึกแบบใดเวลาได้ ว่าจั่งใดเนาะแบบว่าเค้กวันเกิดเนาะเพราะว่าสาวไลก็ เพิ่นก็บ่เคยได้จักเทื่อเนาะทุกคนเพราะว่าบ่เคยจัดวันเกิดจั่งซี้ซะเนาะ
แม่น
บ่าวสอนก็เลยว่า บ่าวสอนก็ขนาดบ่าวสอนนี่ก็ยังบ่เคยซื้อแบบว่า เค้กเนาะทุกคน บ่าวสอนก็หาก็ซื้อเป็นครั้งแรกคือกันเนาะ <laughs> บ่าวสอนก็ยังบ่เคย แบบว่าบ่เคยซื้อเค้กเทื่อ เพราะว่า วันเกิดของหลานมื้อนี้บ่าวสอนก็เลยว่า ถือโอกาสแบบว่ามาลองเซอร์ไพรส์เพิ่นเนาะว่า เพิ่นก็ มีความรู้สึกแบบใดเนาะ
เนาะมื้อนี้กะสาวไลเลิกงานมาเมื่อยๆสาวไลกะดีใจหลายเนาะที่ว่าบ่าวสอนนะบ่าวของสาวไลนี่เรากะได้ซื้อเค้กมาเซอร์ไพรส์สาวไลเนาะ สาวไลเฮ็ดเวียกเมื่อยๆมากะจนเซาเมื่อยเลยมื้อนี้ สาวไลกะขอขอบมกขอบใจหลายๆเนาะ
มื้อจะง้อเอาเองเด้อมาแต่เช้าเด้อ
มาวันนี้การเซอร์ไพรส์สาวไลก็ได้
เออเออ
จบลงด้วยดีเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าเค้กที่บ่าวสอนซื้อมาก็
บ่ยินโทรศัพท์มึงหามันข่อยก็เลยบ่ได้ยิน
สิประมาณนี้แหละเนาะมื้อนี้เนาะ บ่าวสอนก็บ่มีหยังหลายเนาะทุกคน ถ้าหากว่าบ่าวสอน เฮ็ดผิดพลาดประการใดก็
เออ
ขอโทษขออภัยเนาะ แบบว่าถ้าเสียง
มึงว่าจะได้สอลาน
บ่าวสอนเว้าบ่ดังบ่หรือว่า บ่ได้ยินก็ขอโทษขออภัยเนาะทุกคน
ให้กระยามัน
บ่าวสอนก็
บ่อยากมันอยากเมื่ออยู่นำพ่อก็เอาเมื่อโลด
ขอฝากช่องบ่าวสอน พาเลาะเนาะทุกคนเนาะ มาวันนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ
มันสิไปต้องตัดสินใจโลด
บ่าวสอนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อ
มึงรอแรกมึงสิบ่ ฮะ
เป็นกำลังใจให้บ่าวสอนเฮ็ดคลิปให้เบิ่ง
นั่นนะ
ต่อๆไปเนาะ บ่าวสอนก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ สบายดี
สบายดีเนาะ
เออมีโอกาสเท่านี้นะ